การใช้บริการซื้อสินค้าเงินผ่อนกับ Sahapanich เป็นระบบการให้บริการสินเชื่อที่พิจารณาหลักแหล่งที่อยู่อาศัยของผู้ซื้อ ความสามารถในการผ่อนชำระ และการค้ำประกันสัญญาซื้อขาย โดยมีเจ้าหน้าที่เป็นผู้ตรวจประเมินความพร้อมของลูกค้า ซึ่งลูกค้าสามารถส่งคำขอซื้อสินค้าเงินผ่อนได้ผ่านเว็บไซต์ Sahapanich และจะมีเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับไป เพื่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม และดำเนินการในขั้นต่อไปค่ะ แต่มีเงื่อนไขว่าเราสามารถให้บริการได้ในระยะทางไม่เกิน หกสิบ กิโลเมตร จากที่ตั้งของโชว์รูมสำนักงานใหญ่ สำหรับลูกค้าที่อยู่ในพื้นที่รอบนอก หรือเกินระยะทางให้บริการ สามารถติดต่อใช้บริการได้จากร้านตัวแทนจำหน่ายของเราในทุกอำเภอ หรือติดต่อใช้บริการได้ที่โชว์รูมสาขาของเราในจังหวัดลำพูนและแม่ฮ่องสอนค่ะ หลังจากเลือกสินค้าและสีที่ต้องการได้แล้ว ระบบจะแสดงราคาขายและราคาเงินดาวน์ขั้นต่ำ ที่ตัวเลือกคำนวณเงินผ่อน ตารางด้านล่างจะแสดงเงินดาวน์ขั้นต่ำ ระยะผ่อนและรายเดือน เพื่อเป็นแนวทางในการเลือกเงื่อนไขการผ่อนชำระ โดยลูกค้าสามารถทดลองปรับเปลี่ยนจำนวนเงินดาวน์และระยะการผ่อน เพื่อดูรายเดือนที่ต้องการได้ เสร็จแล้วแตะที่ปุ่มซื้อผ่อนสีฟ้า ระบบจะแสดงรายการขอซื้อสินค้าเงินผ่อนของลูกค้า ให้แตะที่ตัวเลือกต้องการซื้อผ่อน เงื่อนไขและรายละเอียดการซื้อสินค้าเงินผ่อนจะถูกแสดง เพื่อให้ท่านอ่านทำความเข้าใจ รวมทั้งเป็นข้อมูลในการจัดเตรียมเอกสารที่จำเป็นต้องใช้ในการทำสัญญา เสร็จแล้วแตะเพื่อทำเครื่องหมายถูกที่ช่องยืนยันความเข้าใจ แล้วแตะปุ่มยืนยัน เงินดาวน์ขั้นต่ำ และระยะการผ่อนสูงสุดจะถูกนำมาแสดงในรายการขอซื้อสินค้าเงินผ่อน โดยลูกค้าสามารถปรับเปลี่ยนเงินดาวน์และระยะการผ่อนที่ต้องการได้ตามเงื่อนไขที่กำหนด ในกรณีที่ลูกค้าล็อกอินเข้าระบบเว็บไซต์ไว้แล้ว ระบบจะนำชื่อและที่อยู่ของลูกค้ามาแสดงเป็นข้อมูลผู้ซื้อให้โดยอัตโนมัติ แต่ถ้าลูกค้ายังไม่ได้ล็อกอิน ให้พิมพ์ชื่อและที่อยู่ตามที่ระบบกำหนดค่ะ เสร็จแล้วแตะที่ขั้นตอนถัดไป ระบบจะแสดงหน้าสรุปรายการขอซื้อสินค้าเงินผ่อนของลูกค้า และในกรณีที่ลูกค้ายังไม่ได้ลงทะเบียนใช้งานระบบ ไลน์ แอด สหคอนเน็ก จะมีข้อความและคลิปแนะนำวิธีการลงทะเบียนใช้งานให้ชม ซึ่งบริษัทจะแจ้งผลการอนุมัติคำขอซื้อ และสถานะงานต่างๆ ผ่านทาง ไลน์ แอด สหคอนเน็ก และในขั้นตอนสุดท้ายของการทำรายการ ให้ท่านแตะยืนยันการสั่งซื้อ ระบบจะแสดงข้อความตอบรับการทำรายการของท่าน โดยเจ้าหน้าที่จะโทรกลับไปยังเบอร์มือถือที่ท่านได้บันทึกไว้ภายในวันทำการถัดไป เพื่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม และขอแนะนำให้ลูกค้าเพิ่มเพื่อนใน ไลน์ แอด Sahapanich เพื่อความสะดวกในการติดต่อประสานงานกับเจ้าหน้าที่นะคะ ติดตามชมคลิปเจาะลึกการใช้งานฟังก์ชันต่างๆในเว็บไซต์ Sahapanich ได้ที่เพจ Facebook สหพานิชเชียงใหม่ YouTube Sahapanich และ ไลน์ แอด Sahapanich ให้การช็อปเป็นเรื่องง่ายๆกับสหพานิชดิจิตอลไลฟ์